สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะจะมาลองสร้างเว็บไซต์เบื้องต้นกับแพลตฟอร์ม WordPress นะคะ โอเค ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้สร้างเว็บไซต์จนออกมาสมบูรณ์แบบซะทีเดียวนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะคะ ทีนี้เวลาคุณต้องการไปที่เว็บไซต์ WordPress เนาะก็คลิกเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะแนบลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ในวิดีโอใต้วิดีโอนี้นะคะคุณไปคลิกได้เลยค่ะ โอเค ทีนี้เรามาละนะคะ ก็มาดูในส่วนตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นคำว่าเขาจะมีคำว่า product feature ต่างๆ resources อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมที่คุณลองคลิกศึกษาดูก่อนที่จะสร้างก็ได้ จากนั้นนะคะอ่ะลองมาดูตรง product ซึ่งเราจะไปดูตรง website builder ก็คือคนสร้างเว็บไซต์อ่ะคลิกตรงนี้นะคะ พอคลิกแล้วเราก็มาเริ่มสร้างเว็บไซต์โดยมาคลิกตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็วิดีโอนี้ขอลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google หรือ Gmail ที่ล็อกอินไว้เลยนะคะ ลงทะเบียนนะคะนะคะ จากนั้นค่ะอ่าเลือกเลือกอีเมลนะคะ เราก็มาที่หน้านี้ ทีนี้ในส่วนของการเลือกโดเมนเนี่ยจะลองทำให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งแล้วแต่คุณว่าคุณต้องการที่จะใช้แบบฟรีก่อน หรือว่าต้องการที่จะใช้แบบเสียเงินเขาก็จะมีหลายราคานะคะอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างสมมุติลองดู w o b a นี้ซิอ่ะใช้ w o b r a i n เป็นชื่อโดเมนแบบนี้นะคะ ก็ลองดูซิถ้าเลือกก็คลิก select ตรงนี้ได้เลย แล้วเลื่อนไปดูด้านล่าง นี่ค่ะ ก็เป็นตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วก็มีแบบฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็คลิกดูตามความสะดวก จากนั้นค่ะเนี่ยพอคลิกมาแล้วไม่ว่าคลิกส่วนไหนก็ตาม เขาจะขึ้นเนี่ยประมาณนี้ค่ะนะคะ เป็นตัวเลือกให้เราดูนะว่าเออราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ทีนี้สำหรับ WordPress เนี่ยเท่าที่เห็นก็คือ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่เนี่ยค่ะเขาให้ใช้ฟรีหนึ่งปีนะทุกทุกตัวเลือกเลยนะคะ ก็คือให้เราลองใช้ฟรีหนึ่งปีค่ะ จากนั้นนะคะอ่าโอเค ก็ขอข้ามไปในส่วนนี้นะคะ เขาก็ถามจุดประสงค์เรา ว่าเราต้องการจะสร้างเว็บไซต์ เพื่ออะไรยังไงนะคะ คุณก็ลองติ๊กเลือกไปนะคะ ติ๊กเลือกเพื่อที่จะไปต่อนะคะ ต้องติ๊กถูกก่อนอ่ะสมมุติตึ๊บอย่างเงี้ยนะคะอ่ะลองดู นี่ค่ะ เป็นตัวอย่างแล้วก็คลิก continue โอเคค่ะ พอมาที่หน้านี้ อันนี้ก็คือเขาก็จะมี category ก็คือการจำแนกแยกแยะส่วนต่างๆ ไว้ให้ชัดเจนเนาะ คุณก็ลองเลือกตรงนี้ดูนะคะว่าถูกใจอะไร แล้วพอเสร็จก็ไปต่อตรงนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างให้เราเลือก เห็นนะคะ อ่ะทีนี้มาในส่วนของหน้าร้าน อันนี้คือเหมาะกับคนที่ต้องการจะทำเว็บไซต์เพื่อขายสินค้าก็ได้นะ เป็นหน้าร้านออนไลน์ที่มีเว็บไซต์เป็นของเราเอง ก็เป็นตัวเลือกค่ะ ว่าคุณจะใส่ก็ได้หรือยังไม่ใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้บังคับในส่วนนี้ แล้วก็เลือกคลิกไปต่อ จากนั้นนะคะพอมาที่หน้านี้ก็เป็นการเลือกดีไซน์ การเลือกดีไซน์คุณสามารถเลือกได้เลยนะ หรือว่าจะข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราสร้างเพิ่มเติมไซต์ค่ะเขาก็จะมีให้เลือกดีไซน์ต่างๆ แต่ถ้าจะลองเลือกไปเลยถูกใจก็ได้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะมีหลายแบบนะคะ เป็นรูปแบบ store เป็นบล็อกธุรกิจ เป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะ ลองคลิกดูไปนะคะ จากนั้นนะคะนี่เห็นไหมคะ ก็มาเช็คดูตรงในส่วนนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือไม่ฟรีแล้วก็ฟรีแบบนี้นะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ สิ่งที่ชอบมักจะไม่ฟรี <laughs> อันนี้ก็คือเจอมาโดยส่วนตัวนะคะ อะไรที่ถูกใจนะคะ ชอบมักจะต้องเสียเงินนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ สมมุติว่าเลือกแบบนี้มาอ่าเลือกแบบฟรี คุณก็ดูนะคะ แล้วเขาบอกโอเค เริ่มใช้เลยอ่าลองใช้อันนี้ก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ พอคลิกเสร็จแล้วอ่าเตรียมเลยนะคะ พอมาที่หน้านี้นะคะ คุณก็เดี๋ยวจะพาลองไปคลิกในส่วนนี้ก่อน เนี่ยค่ะ Site Title ตรงนี้ค่ะ ให้มาคลิกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป อ่า มาที่หน้านี้นะคะ พอมาที่หน้านี้นะเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูก่อน ตรงนี้ Desktop เราลองคลิกดูนะคะ มีตัวเลือกอะไรบ้าง นี่ค่ะ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดเราเปิดเว็บไซต์ดูเนี่ย จะมีรูปแบบแบบไหน ถ้าใช้โทรศัพท์มือถือ ก็จะเห็นเป็นดีไซน์แบบนี้ รูปแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดนะคะ การโชว์ การแสดงผลลัพธ์ด้วยอุปกรณ์ที่ต่างออกไปเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อเว็บไซต์นะคะ มี edit แล้วก็สามารถไปเยือนไซต์ได้นะคะ ทีนี้ในส่วนที่เป็นเว็บไซต์ตรงนี้ค่ะ สามารถมาคลิก Copy ตรงนี้ได้นะคะ คัดลอกไปลองเปิดเว็บไซต์ดู อันนี้เป็นตัวอย่างตอนที่คัดลอกมานะคะ ลองเอาไปเปิดดู เขาขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็คือเว็บไซต์เนี้ยกำลังเหมือน ก็คือจะบอกว่ากำลังสร้างก็ได้ค่ะนะกำลังสร้างอยู่ในช่วงการปรับปรุงอยู่ในช่วงระหว่างการเตรียมเพื่อเปิดเว็บไซต์นะคะ ให้รอได้เลยเร็วๆนี้อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้เรากลับมาที่เดิมเราไปลอง name your site ก็คือตั้งชื่อลองคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ พอคลิกแล้วคุณก็จะเห็นว่าอ่ะตั้งชื่อนะ แล้วก็ใส่ tagline สักหน่อย ตรงนี้ก็คือใส่รูปนะคะ ทุกครั้งมุมบนขวามือตรงนี้จะมี save บันทึกทุกครั้งนะคะ อ่ะก็ลองนะคะ เราลองใส่รูปกัน ก็ไปเลือกภาพนะคะ โอเค ทีเนี้ยพอขึ้นมาก็มาคลิกตรง Upload Media นะคะ หรือถ้าคุณต้องการรูปภาพฟรีอื่นๆ ก็คลิกได้ แต่ถ้าเป็นรูปอะไรที่มันเป็นของเราเองก็จะดีที่สุดนะคะ แบบว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ใครนะคะ อ่ะ สมมุติเลือกอันนี้แล้วก็มาคลิก continue นะคะ ตรงนี้ก็ edit ได้นะคะ ในส่วนบนนี้ อ่ะ พอคลิก edit เนี่ย ที่บอก edit เมื่อสักครู่นะคะ ก็มาลองดูค่ะ caption คำอธิบายเลื่อนดูนะคะ ว่าต้องการจะแก้ไขปรับปรุงอะไรหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการทุกอย่างโอเคก็เลือก continue เนี่ยค่ะ ขนาดต่างๆ เลือก continue นะคะ อันนี้โอเคไหมอ่ะสมมุติโอเคแล้วนะคะ เลือก done จากนั้นนะคะ คุณก็จะเห็นภาพปรากฏแบบนี้แล้วเนี่ย ชื่อ title ต่างๆ tagline นู่นนี่นั่น เซฟเสร็จแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้ค่ะ ติ๊กถูกสีเขียวนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เลื่อนมาด้านล่างนะ ในส่วนถัดมานี้ก็เป็นในส่วนของภาษา ก็ลองคลิกดูว่าโอเคไหมนะ ถ้าจะเป็นภาษานี้ หรือต้องการภาษาไทย นี่ค่ะ ก็คลิกตรงภาษาเมื่อสักครู่นะคะ เลือกภาษาไทยแล้วก็เอามาปรับใช้นะคะ เปลี่ยนแปลง ก็จะขึ้นภาษาไทยเรียบร้อยแบบนี้นะคะ โอเค ในส่วนถัดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ส่วนตรงนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณยังไม่ได้คลิกเซฟนะคะ ก็คือไซส์แสดงว่าในส่วนหน้าเดียวกันก็จริงอะแต่ว่าเหมือนเขาให้เราเซฟเป็น part part อะเป็นส่วนๆไปนะคะนะคะ ก็เลยขึ้นมาเตือนแบบนี้นะคะ อ่าโอเค ทีนี้ก็พอเซฟเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรละนะคะ สมบูรณ์ อ่าทีนี้เมื่อสักครู่ที่พอคลิก อ่าเซฟแล้วใช่ไหมคะ มาลองกดอีกรอบนึง อ่าได้เรียบร้อยมาที่หน้านี้นะคะ ตรง footage เนี่ยค่ะ เข้ามาที่หน้านี้เราก็มาคลิกดูค่ะ ว่าคุณจะเปลี่ยนชื่ออะไรโอเคหรือเปล่านะคะ ลองเช็คดูข้อมูลฝั่งเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะ เลื่อนไปดูเรื่อยๆนะคะ และทีนี้นะคะพอพาย้อนกลับมาที่หน้าเดิมเลย ตรงหน้าเดิมเนี่ยทุกครั้งถ้าคุณคลิกที่ My Home เนี่ยเขาก็จะแบบนะอยู่ที่หน้าในส่วนนี้ค่ะ ซึ่งคุณอาจจะต้องการอัปเดตแก้ไขไซต์หรือเว็บไซต์ที่คุณสร้างเนี่ยนะ ถ้ายังไม่เสร็จก็มาคลิกตรงนี้นะคะ edit site นะ หรือว่าถ้ามาคลิก visit site ก็ได้เนี่ยลองคลิกดูนะคะ ก็คือถ้าอยู่หน้า Home ทุกอย่างก็แบบจะไปที่ไซต์เดิมที่คุณยังปรับแต่งไม่เสร็จนะคะ ทีนี้ตรง header อ่ะตรงนี้นะคะ คลิก edit ไหมนะคะ อืมสมมุติพอคุณคลิก edit นะคะ เขาก็จะมาที่หน้านี้ พอมาที่หน้านี้ก็ไปที่หน้าเว็บเพจแก้ไขปรับปรุงต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่า เขาก็จะมีให้วิวดูได้นะคะ ให้เซฟ แล้วก็มี option ต่างๆ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ อย่างตรงคำว่า view เนี่ย พอคลิกเนี่ยเขาก็มีตัวเลือกให้เราเลือกนะว่าจะลองดูใช้โดยอะไร desktop tablet mobile อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นการแสดงผลลัพธ์เขาก็จะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะคะ ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะคะ ประมาณนี้ หรือว่ามา visit site สมมุติว่าใช้แล็ปท็อปอยู่ก็คลิกตรงนี้ก็ได้ค่ะ เขาก็จะไปไปที่หน้าต่างใหม่นะคะ อ่าแล้วทีนี้สมมุติว่าคลิก view site คลิกอ่ะไป เขาก็จะมาที่หน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีให้เราแก้ไขหน้าเปลี่ยนธีม launch นะคะ ซึ่งก็จะขอคลิกไปที่แก้ไขหน้าก่อน ลองคลิกไปนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ ก็ไปปรับข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเว็บไซต์ค่ะ หัวเรื่องหัวข้อชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ทีนี้คุณมาที่อัปเดต อันนี้ก็ย้ำเพิ่มเติมนะคะว่าเวลาทำแล้วเนี่ยเราจะคลิกอัปเดตอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เวลาคุณปรับแก้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงมันทันสมัยอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนนี้เนาะฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาก็อาจจะขึ้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะ แล้วก็มีให้สามารถ move to trash ก็คือแบบย้ายไปถังขยะคือสามารถลบทิ้งก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกอัปเดตทุกครั้งที่เวลาแก้ไข นี่ อันนี้คือลองคลิกไปนะคะ แล้วก็ทำการอัปเดต โอเค ทีนี้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยในส่วนนี้นะคะ พออัปเดตแล้วให้คุณไปที่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมืออ่ะ คือคุณจะเห็นอยู่แล้วแหละในหน้านี้ที่เป็นเหมือนเป็นภาพปกโลโก้ เป็นชื่อเว็บไซต์นะ พอคุณคลิกเข้าไปในส่วนนี้ค่ะ เขาจะมาที่หน้านี้เนี่ย แล้วก็จะเห็นคำว่า new page นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะ คลิกเข้าไปนะคะ new page เราลองดูซิว่าถ้าจะเพิ่มหน้าใหม่ๆ เพราะแน่นอนมีเว็บไซต์หนึ่งเนี่ย เราก็คือมันต้องเชื่อมกับหลายๆหน้าใช่ไหมคะ ในระบบเซตหนึ่งของเราอะไปหน้านู้นนี่นั่น เพราะนั้นการเพิ่มหน้าเนี่ยค่ะนะคะ ก็สำคัญที่เราอาจจะต้องรู้ไว้เบื้องต้นก่อนว่าอ่ะคลิกเข้าไป พอคลิกแล้วเขาก็จะมาตรงนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะ หรือคุณจะทำให้เป็นหน้าแบบว่าว่างๆเปล่าๆก็ได้ แล้วคุณค่อยไปเพิ่มเติมอะไรของคุณเอง หรือต้องการธีมหรือว่าดีไซน์ต่างๆ ที่เขามีให้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เลือกไปแล้วแต่คุณอ่าพอมาในส่วนนี้นะคะ สมมุติเพิ่มมาอ่าสมมุติว่าทุกอย่างโอเค เราจะ publish ก็คือเหมือนเผยแพร่นะคะ หรือคุณจะเซฟเป็น draft ไว้ก่อน ก็คือเก็บไว้ก่อนไว้เผยแพร่ทีเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าพร้อมเผยแพร่ก็มาคลิกตรงนี้ พอคลิกเข้าไป เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ดูนะคะ ตั้งค่าเพิ่มเติมเป็นแบบ Public เลยนะ เป็นสาธารณะ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เช็คให้ดีนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าทีนี้กรณีที่คุณคลิก Publish ก็คือเผยแพร่นะคะ คุณมาดูที่มุมล่างซ้ายมือนี่ Page ก็คือหน้าไซต์ของคุณเนี่ยได้เผยแพร่แล้วนะ แล้วก็มาคลิกดูตรงนี้ได้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็ลองดูนะคะเขาบอกว่าโอเค ในส่วนของหน้านี้นะคะ ในส่วนของหน้านี้ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะ ผู้คนสามารถมาดูได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถมาคลิกลิงก์ตรงนี้ได้ วิวตรงนี้ก็คือไปดูหน้าไซต์ของเรา หรือต้องการเพิ่มหน้าใหม่ก็ได้นะคะ ทีนี้คุณอาจจะเช็คเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คืออ่ะดูตรงนี้ฝั่งซ้ายมือมุมบนเนี่ย เวลาคลิกตรงที่โลโก้หรือป้ายโปรไฟล์ของคุณเนี่ยค่ะ พอคลิกเข้าไปนะ ย้อนไปตรงที่เพิ่มเพจอะค่ะ อาจจะไปคลิกในส่วนนั้นแล้วก็ตรวจสอบว่าทุกๆเพจนะคะ หรือว่าคุณจะมาคลิกตรง add new page เพิ่มเติมก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณเข้าเว็บไซต์ที่คุณสร้างเนี่ยค่ะนะคะ ก็ตรวจเช็คในทุกๆหน้านะคะ ว่า publish หมดหรือยัง หรือว่าทุกครั้งที่คุณแก้ก็คลิก publish ทุกๆ ครั้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่ออาจจะกันลืมนะคะ การลืมการเผยแพร่ก็ลองเช็คดูดีๆ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นวิดีโอเบื้องต้นจริงๆเลยนะคะสำหรับการสร้างเว็บไซต์กับ WordPress นะคะ เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เพื่อสร้างโอกาสในการหารายได้ได้ด้วยนะคะ กับ Google AdSense อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ